สวัสดีครับ วันนี้ คอนเสิร์ตลำซิ่งครับ กับทีมงาน เครื่องในมิวสิกเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ทีมงานเครื่องในมิวสิกครับมาถึงแล้วกำลัง ตั้งกอง สวัสดีครับอาจารย์หมอแคนสวัสดีครับอาจารย์นาฏ สวัสดีครับสุภูสุคนครับวันนี้อาจารย์ก้องกำลังตั้งกอง อ่าพี่น้อง อาจารย์แม่นก็กำลังตั้ง ขาคีย์บอร์ด อาจารย์แบน ครับอ่ะเมื่อนี้ พ่อเครื่องในมิวสิกเฮาจัด จัดไม่ไม่ให้เลยนี่ จัดตัวใหม่ให้เลยครับเพื่อสมเกียรติสมฐานะ นี่ตัวเก่าเฮาเศร้าใส่ ใส่ตัวเก่าเฮาอยู่ใส่เอาออกมาเบิ่งดูอาจารย์ด็อกเตอร์ ตัวนี้เป็น Behringer นะครับ บี เอ หนึ่งเก้า เอ ครับ อ่าเอามาอีกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น เบต้า เก้าหนึ่ง เอ นะครับ อ่า มีสองตัวอ่านี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เบต้า เก้าหนึ่ง เอ ตัวนี้ซื้อมา เก้าพัน กว่าบาทครับ เก้าพัน กว่าบาท ตัวนี้ สามพัน กว่าบาท ครับ สาเหตุที่เศร้าใส่สองตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้ใช้มา สิบสองปี ครับมีอาการประมาณปีที่แล้วครับ อ่าคือเกณฑ์ เกณฑ์เข้ามาปกติปกติเกณฑ์เข้ามาจะอยู่ประมาณ อ่าเก้าโมงเช้าหรือสามนาฬิกานะครับสามโมงเช้า พอปีที่แล้วปุ๊บเกณฑ์เริ่มขยับขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ละงานขยับขึ้นมาเรื่อยจนถึงบ่ายโมงนะครับเกณฑ์อินพุตบ่ายโมง ก็มีสาเหตุช็อตนะครับ ก็ไปทำความสะอาดมาก็ใส่ได้ปกติผมก็เลยซื้อตัวใหม่มาใส่อีกครับ พอซื้อตัวใหม่ใส่มาเดือนกว่าสองเดือน ตอนแรกเกณฑ์ก็อยู่สามโมงเช้านะครับปกติ ที่นี่ก็เริ่มมางานล่าสุดนี่อยู่เที่ยงครับ ก็เลยตัดปัญหาว่าเศร้าใส่ ใส่ของถูกดีกว่าครับของแพงเศร้าใส่แล้ว ก็ถามไปหลายๆคนก็เป็นคือกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เก่งออดิโอครับอาจารย์เขียวครับ ก็เป็นคือกันทุกคนเปลี่ยนมาใส่เป็น Behringer เบิดล่ะครับ ก็เลยเศร้าใส่ตัวแพงเศร้าใส่ ใส่ไปก็ พังครับก็เลยบ่ซื้ออีกแล้ว เพราะว่าสองตัวนี้ก็ฟาดไปสองหมื่นกว่าแล้วครับ ใส่ตัวนี้เอาอ่าโทนเสียงก็อาจจะต่างกันแหน่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็เก็บเข้ากุครับ เก็บเข้าอันนี้เลย ซองมันอีกอันนึงไปใส่ด็อกเตอร์นี่ซองตัวนี้ มีมันมีซองสีขาวอยู่อ่ะนี่ครับสำหรับไมค์กระเดื่องครับซื้อไม้อันอื่นกับปกติครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ